แรงบันดาลใจ ไม่จำเป็นต้อง เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ความล้มเหลว ก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจได้เหมือนกัน
Chill Life ชิลล์ฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดา
ชื่อพงษ์ไพบูลย์บุญชัยนะครับ ชื่อเล่นชื่อเต้นะครับ อายุ สี่สิบห้า ปี นะครับ ก็ตอนนี้ก็เปิดบริษัทส่วนตัวนะครับ ทำเกี่ยวกับพวก internet marketing พวก Affiliate แล้วก็มีร้านอาหารเล็กๆนะครับ เปิดตอนกลางคืน อยู่ร้านหนึ่งครับ จริงๆฝันไว้หลายอย่างอะเนาะ แต่ที่ ส่วนตัวที่เราชอบก็คือเราชอบเล่นพวกเลโก้เลโก้เล่นเกมอะไรพวกเนี้ย ก็อยากเป็นวิศวกร ก็ได้เป็นอย่างที่ใจหวัง ก็จบวิศวกรมาก็ไปทำงานบริษัท อิเล็กทรอนิกส์อันหนึ่งก็อยู่ประมาณ สิบหก ปีก็ ทำได้นานพอสมควร ก็มาถึงจุดเปลี่ยนจุดหนึ่ง ที่เราคิดว่าโอเควันหนึ่งเนี่ยเราต้องทำก็คือ หนึ่งก็คือเราจะกลับมาดูแลพ่อแม่ สองก็คืออยากให้ลูกได้เรียนที่ดีๆเนาะ ก็เลย เอ่อ ออกจากบริษัท แล้วก็พาลูกกลับบ้านมาที่นี่มาเรียนนี่ แล้วก็เราก็ยังได้ดูแลพ่อแม่ตอนแก่ด้วย อนาคตก็ มีหลายอย่างที่คาดหวังไว้ หนึ่งก็คือ อยากทำบริษัทให้มันมั่นคง เจริญมากกว่านี้เนาะ อย่างที่สองก็คืออยากให้ลูก เอ่อ ได้เรียน ได้ศึกษาตามที่ เขาควรจะเป็นครับ อย่างที่สามก็คือได้ดูแลพ่อแม่นี่แหละ ก็คาดหวังไว้ประมาณนี้ครับ ก็คือครอบครัวเลย ครับ ครอบครัวเราอยากให้เขามีความสุขเนาะ ไม่ว่าจะเป็นภรรยาลูกหรือว่าพ่อแม่เรา เราก็ต้อง ดูแล ก็ ดูแล ต่างกันไปอย่างลูก เราก็อยากให้ลูกได้เรียน เอ่อ อะไรที่ดีๆ ได้รับการศึกษาที่เหมาะสมครับ พ่อแม่ก็อยู่ช่วงปลายของชีวิตแล้ว ก็อยากให้เขามีความสุข ก็ดูแลเขาเจ็บป่วยอะไร เราก็ยังไปดูแลได้ ก็นี่เลย ก็คือการออกจากบริษัทใหญ่ที่เราอยู่มานาน มั่นคงมาก แล้วก็ตัดสินใจ ลาออก แล้วก็กลับมาอยู่บ้าน เพื่อที่จะหนึ่งก็คือดูแลพ่อแม่ แล้วก็ มันก็ประจวบเหมาะกับลูกจบประถมพอดี ก็มาเข้ามัธยมที่นี่ ก็จะได้เรียนต่อยาวๆ เพราะว่า ผมก็มั่นใจว่าเมืองมหาสารคามก็คือเมืองแห่งการศึกษาเนาะ ลูกจะได้รับการศึกษาที่ดีที่สุดที่นี่ครับ ถามว่าลังเลไหม ก็มีบ้าง แต่ว่าเราก็ต้องคิดพิจารณาแล้วก็เลือกทางที่ดีที่สุดที่เหมาะที่สุด ก็เลือกมาทางนี้ ถามว่าเสียใจไหม ไม่เสียใจที่ตัดสินใจมา ทุกวันนี้แหละ เราได้ทำเพื่อครอบครัว <laughs> นั่นแหละ ที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตเรามีคุณค่ามาก ก็ตอนที่ทำงานอยู่ที่โคราชเนาะ ก็มีร้านอาหารร้านหนึ่งที่เราชอบไปมาก แกก็เปิดร้านอาหารประมาณนี้เลย แล้วก็หวังคิดว่าสักวันหนึ่งเนี่ย เนื่องจากเราชอบดื่มด้วยแล้วเนาะ เราถ้ามีโอกาสเนี่ย เราก็จะเปิดร้านเหมือน เหมือนร้านของพี่แก ซึ่งวันนี้ก็ได้มีโอกาสลองแล้ว <laughs> สนุกดีครับ ผมมองความสำเร็จไม่ใช่แค่ เราสำเร็จแล้วเราจะหยุดทำอะไรเลย ความสำเร็จของผมอะ ผมคิดว่ามันมีหลายอย่าง เมื่อทำอย่างหนึ่งสำเร็จแล้ว ผมก็มองหาความสำเร็จถัดไปเรื่อยๆ ไม่ได้ ไม่ได้เจาะจงว่า โอเค เรื่องนี้สำเร็จแล้ว ชีวิตเรา complete แล้ว ไม่ใช่อย่างนั้น ก็ยังมองหาอะไรทำไปเรื่อยๆ อันนี้สำเร็จแล้ว โอเค แล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อ มันก็จะมีอะไรที่ให้ทำอย่างนี้เรื่อยๆ ทำที่เราต้องการเนี่ยให้สำเร็จ พอสำเร็จเรื่องนี้แล้ว แล้วก็ไปทำเรื่องอื่นต่อ ครับ
ก็คือไปทีละขั้นทีละขั้น
ไปทีละขั้น ใช่ครับ ถ้าไม่ได้เปิดร้านอาหาร ก็เปิดบริษัทเล็กๆของตัวเองนี่แหละครับ ที่ทำไปด้วยกันนี่แหละ ก็คือ ก็คือได้ทำทั้งคู่แล้วครับ อ๋อ จริงๆแล้วตั้งแต่ผมเรียนจบปริญญาตรี ผมก็เคยเป็นอาจารย์ผู้ช่วยสอนอยู่ที่มหาลัยมหาสารคามนะ แล้วผมก็คิดว่าไอ้ประสบการณ์ที่ผมมีจากการที่ทำบริษัท ต้องบอกบริษัทใหญ่ มีประสบการณ์ รู้ว่าบริษัทเขาต้องการวิศวกรแบบไหน รู้ว่าบริษัทต้องการคนคิดแบบไหน ทำยังไงถึงจะได้วิศวกรแบบนั้นออกมา ถ้าเกิดมีโอกาสได้เข้าไปสอน ผมก็จะถ่ายทอดเรื่องพวกนี้ให้นักเรียนนักศึกษาได้ปรับปรุงตัว เพื่อที่อนาคตเขาจะได้มีงานที่รองรับเขาได้ครับ จริงๆแรงบันดาลใจไม่จำเป็นต้อง เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ หรืออะไรที่ยิ่งใหญ่ก็ได้มันเริ่มจาก สิ่งเล็กๆก็ได้ความสำเร็จเล็กๆหรือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของใครบางคนแล้วเราอยากเอาเป็นแบบอย่าง หรือแม้กระทั่ง ความล้มเหลว ก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจได้เหมือนกันในการที่เราจะเลือกทางใหม่ เลือกทำอะไรใหม่ๆอันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจได้เหมือนกันครับ จริงๆแล้วแรงบันดาลใจจริงๆแล้วน่ะ มันอยู่ที่ว่าเรากล้าที่จะเริ่ม ทำในสิ่งที่เรา อยากทำหรือเปล่าแต่ว่าไม่ใช่อยากทำก็ทำดุยๆนะแล้วก็ต้องมีความรู้ต้องหาความรู้ต้องหา อะไรมา support แรงบันดาลใจเรา ครับ อย่ากลัวที่จะทำครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างร้านอาหารแล้วกันตอนเข้ามาใหม่ๆเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ต้องบอกอย่างนี้ คือไอเราเป็นวิศวกรเนาะทุกอย่างเป็นระบบนู่นระบบนี่เข้ามาใหม่ เอ้าทำไมอันนู้นไม่มีทำไมไม่มี เราก็ เออ จริงๆเราก็มีความสามารถที่จะทำได้นี่นะก็เขียนระบบหลังร้านทำนู่นทำนี่ทำไมตรงนี้ไม่ดีทำไมตรงนี้เราก็มีแรงบันดาลใจที่จะ เอามา ทำนู่นประดิษฐ์นี่ให้ชีวิตเราง่ายขึ้นน่ะว่างั้นเถอะก็คือ ก็จนทุกวันนี้ก็มีระบบให้ร้านก็ทำงานสบายขึ้นในความล้มเหลวหรือว่า ความที่ไม่สมบูรณ์แบบอ่ะเราก็ยังมองหาช่องทางอะไรที่เราทำได้ จริงๆตัวนี้ก็ต่อยอดได้ไอ้ระบบหลังร้านที่ผมเขียนเนี่ยถ้าเกิดจะพัฒนาต่อมันก็พัฒนา จนเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งคือเอาไปขายเป็นระบบหลังร้าน ก็ได้ถูกไหม ครับ สำเร็จระดับเริ่มต้นอยู่ ครับก็ ไม่เคยทำเนาะแต่เราก็เรียนรู้แล้วก็เรามีประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆทุกวัน จาก วันแรก เราทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง ตอนนี้เราก็เรียนรู้มาแล้วทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำเป็นจนตอนนี้ก็ทำเป็นเกือบจะทุกอย่างแล้วในร้าน ก็สนุกดีครับสนุกดีแล้วก็มีความสุขด้วยที่น้องๆมาแล้วก็ หัวเราะสวนเสเฮฮาเศร้าใจก็มาก็โอเคสนุกดี <laughs> มีความสุขที่ได้ทำครับ อย่าท้อถอยครับ จงเริ่มสิ่งที่เราควรจะเริ่มเริ่มหน้าวันนี้แหละเพราะว่าถ้าไม่เริ่มวันนี้มันก็จะช้าไปอีกพอเราเริ่มแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะตามมาเองแต่ถ้าเรา เออเดี๋ยวทำมันถัดไปอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เริ่มเราก็จะผัดผ่อนไปเรื่อยๆซึ่งซึ่งมันก็จะเสียเวลาชีวิตไปเนาะ ครับ อย่างน้อยเราตัดสินใจว่าเราจะทำวันนี้ เราก็ไปหาข้อมูลเราก็ยังทำ research data อะไรพวกนี้เอามาเพื่อที่จะ support สิ่งที่เราอยากจะทำได้ ครับ